อันนี้คือ เด็กชาวต่างชาตินะครับ จะย้ายมาอยู่ซาไกตอนนี้ครับ ก็เล่นอยู่ซาไกอยู่มอร์แกนตอนนี้ครับ เนื่องจากวันนี้ได้กางเกงยีนใหม่มาครับเนี่ย รู้สึกจะก้าวขาอะไรไม่ค่อยได้นะครับช่วงนี้นะครับ
ไอ้เจ้า
เอาสามสี่ น้อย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 
อันน่า อันน่าหันมาดิ
แอดอาเดย
เออแล้ว
ไม่เอาไว้กองแล้วด้วย
อ๋อกำลัง
อ๋อสั่งข้ามกองเลยนะ
สร้างแล้ว มากับร่างคุณ
เอา
อ๋อสั่งข้ามคน
ลองเพลงไหมนี่ลองเพลง ยับเข้าไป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 เลย
ไม่ทันเลยกดชัตเตอร์ไม่ทันเลยฉัน
นุ่งเน่งนุ่งเน่งนุ่งเน่ง เด้อ
เอากล้องหนึ่ง กล้องสอง เดี๋ยวกล้องสาม
เด้อ บอบเลยว่าบนนี้วะ
ใช่ว่าโอ้เลยคือมันเต้นมันว่าคนของน้องเต้นเพื่อแบบเนี้ย นี่น้องยังเต้นไม่เคยที่นะผมมีมาม่าดูคนเดียวถ้าน้องอยู่บนเวทีน้องเต้นเพื่อวันนี้แล้วหรือเปล่าเพราะว่าคนเล่มาก
เราจะซูมมาที่หน้าใกล้ๆนะครับ
เดี๋ยวนะ
เนื่องจากว่า
อยู่บนเวทีเต้นเพื่อวันนี้แล้ว
ทาปาก อยู่เหมือน ทาปากอยู่เหมือน
เป็นบาเวทีอย่างไรเลย
เด็กในหมองนะครับเนี่ย
มีดาวด้วยนะ
มีดาวนะครับแต่ว่าเด็กในหมองนะครับ
ยัง เล่นโค้งตั้งสามโค้ง
ซูมอีกครั้งนะครับเด็กในหมองนะครับเด็กบ้านๆแค่เด็กเลี้ยงงัว
อ่า หันหันตาดาวเออ เอออ๋อมาอีกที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 
คือเน็ตของเธอท่านเราเดี๋ยว
มีความสามารถพิเศษนะครับในการแบ่งตดนะครับเราจะซูมไปที่ก้นนะครับเผื่อตดออกมานะครับ
เฮ้ยตาตา ตัวนี้วิวเว้นเดียวกันดิ